จะดีแค่ไหนถ้าชีวิตติดแบตเตอรี่ Swap and Go แพลตฟอร์มให้บริการสลับแบตเตอรี่ motorcycle ไฟฟ้า ใช้งานง่าย สะดวก รวดเร็ว แค่ค้นหาสถานีสลับแบตเตอรี่ Swap Station ที่ใกล้เคียง ผ่านแอปพลิเคชัน ให้บริการด้วยตู้ Swap แบตเตอรี่ สลับแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วกับแบตเตอรี่ใหม่ในตู้ แค่นี้ก็พร้อมไปต่อไม่สะดุด Go! Swap and Go ทำให้ทุกวันของคุณง่ายยิ่งขึ้น ดีกับเรา แล้วยังดีกับโลก สลับแบตไวไปได้เร็วที่ Swap and Go Easy for everyone.